ทุกคนครับ ตอนเนี้ย ฟรีไฟ Max อะตอนนี้ก็นะครับเข้าเซิร์ฟไทยเรียบร้อย อันนี้ผมลองดูแล้ว เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ฟรีไฟ Max แต่อันนี้ผมไม่กล้าล่วงหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยโหลดแล้วกัน นี่คือ ฟรีไฟ Max จริงๆเลยนะ เนี่ย อันเนี้ย คือหน้าของ เราไม่มีนะ อันนี้น่าจะเข้าไทยเร็วๆนี้นะครับผม อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจะเข้าไทยตอนไหนนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเข้าตอน ไม่รู้เหมือนกันว่า หนึ่งกันยาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมไปดูแล้วเหมือนเขาไม่บอกเลยเลยอะ ว่ามาตอน ว่ามาจะพร้อมตอนไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดู โห ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าเกมใช่ไหม อันนี้คือหน้าล็อบบี้ อันนี้คือหน้าล็อบบี้แบบสามสิบหกองศาได้ เอ้ยสามร้อยหกสิบองศา เดี๋ยวผมลองไปอยู่ในเกม Free Fire ของผมนะ ครับ โอ โอเค ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ แต่ผมจะพยายามว่าไม่รู้ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มานะครับ ฮู้ โอเค มาอันนี้คือเซิร์ฟไทยนะ ทุกคนจำไว้นะว่ามันจะหมุน สามสิบหกองศาได้นะครับ เรามาลองดูว่าของเซิร์ฟไทยของเรามันจะทำได้ไหม นะครับผม ดูดิ เซิร์ฟของเราจะทำได้ไหม รอเข้าแล้วนึง มาแล้ว ไม่รู้ว่าเขามีลงทะเบียนในนี้หรือเปล่าผมขอดูก่อน เออผมจำได้ไม่มีเนี่ย อันนี้ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับผม ฟรีไฟ Max นะอ่า ออกไม่ได้อ่ะ ออกได้แล้ว เอาแรงดีแล้วเหรอ โอเคแรงดี แฮชสามตกอยู่ทำไม โกสอง ไม่เกิดโกสองด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ยว้าว สกิลอะไรอ่ะเฮ้ย ล้ำละ โอ้โหครับอือหือ อย่างเท่ ดูดิ ว่าคนในแคนผมเขา ลดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากัน เฮ้ย โกสองกันหมดเลย อ้าว เข้าเกม อยู่ในเกม เดี๋ยวเรามาดูว่าโกสองมันจะเป็นไง โอ้โห ผมโกสองเนี่ย แต่สองโว้ ดูดิว่าสวยไหม วันนี้มารีวิว แต่ผมกดดูก่อนยังสวยไหม เฮ้ยก็ อ้าว มันอันเหลืองๆอ่ะ ไม่ใช่ดิครับ เออ ไหนวะ จะหนัก อันนี้ เฮ้ยก็สวยอยู่นะ โอเค คือมันหมุนสามสิบองศาไม่ได้อะแต่มันจะหมุนอย่างนี้ได้ แต่แบบสามสิบองศาคือมันจะมีแบบ ตรงนี้ด้วยแล้วก็ หมุนได้ไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับ นะ แต่มันน่าจะยังไม่ได้เข้า นะครับผม นะโอเคสวัสดีครับ ไปเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย โย่